เขาเรียกว่าเป็นรถของขวัญให้เลย
ครับ อ่า
สำหรับคลิปนี้เจ้า Ducati Panigale เก้าห้าเก้า Track Evo ปกติแล้วเปิดขายเท่าไหร่
ห้าเก้า โอ้โห
สามแปดเก้า
สามแปดเก้านู่น
สามเก้าเก้า
ครับคันนี้สวยไม่แพ้ผมบอกเลย
เราเปิดราคาอยู่ที่ สามแสน คลิปนี้สนับสนุนโดยแว็กแว็กผลิตภัณฑ์เคลือบเงาอเนกประสงค์กลิ่นช็อกโกแลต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  สวัสดีครับเจอกันรอบเย็นอีกแล้วนะครับผมเฮียตี๋จัดให้จากร้าน ที เอส Big Bike นะครับ
ครับสวัสดีครับและผมนกจัดไปมือขวาเฮียตี๋จัดให้ครับผม
อ่ะโอเคเมื่อเช้าเราได้ทำคลิปให้ความรู้ลูกค้าไป
อ่า อ่าครับผม
นะก็ได้เขาเรียกว่า ได้การตอบสนองที่ดี
ใช่
ว่าเฮ้ยเราควรให้ความรู้แบบนี้ตั้งนานแล้ว
อ่าครับผม
ทีนี้เนี่ย ข้อแรกที่เราพูดไปในหัวข้อแปดข้อทั้งหมด
ครับ
เดี๋ยวเราจะขอขยายความนิดนึงแล้วกันฮะ
อ่า
ข้อแรกที่เราบอกว่าเราควรต้องรู้ความต้องการของตัวเราเองก่อนว่าเราแค่อยากได้
ใช่ ใช่ใช่ อยากอยากได้อยากมี
หรือว่า จำเป็นต้องใช้มันจริงๆนะ
อ่าใช่ครับผม
ความอยากได้ครับผมบอกนิดนึงครับว่า เป็นความใฝ่ฝันของผู้ชายทุกคนอยู่แล้วบิ๊กไบค์สวยๆแบบนี้เป็นใครใครก็อยากได้
ใช่ ที่บิ๊กไบค์อ่ะ ครับผม
แต่ก่อนที่จะอยากได้เนี่ยเราดูความต้องการ
ใช่
และความจำเป็นต้องใช้ด้วย
ครับผม
ของพวกนี้นะฮะถ้าไม่จำเป็นต้องใช้จะกลายเป็นสินค้าที่ฟุ่มเฟือยทันที
ใช่
พอฟุ่มเฟือยทันทีในที่นี้หมายถึงอะไรครับ
อ่า
ในอนาคตอาจเกิดการขาดความรับผิดชอบขึ้นมาได้แล้วจะไม่เสียดาย
ครับผม ครับ
แต่ถ้าเราซื้อไปได้ใช้งานอย่างซื้อ
ใช่ใช่
L เจ็ด ไปเราไปออกทริป เราไปมี
ต้องการใช้จริงๆอะไรเงี้ย
ไปมี connection
ใช่
เราไป เข้าก๊วนเข้ากลุ่มเพื่อได้แลกเปลี่ยนสังคมได้พบปะสังสรรค์เป็น
ครับ ใช่
community อย่างนี้ก็โอเคจุดหนึ่ง
ใช่ ครับผม
นะหรือว่า Messenger
อ่ะ
ทำงานในเมือง
ครับผม
ขับเว็บมันไม่ทันเวลาเขา
ไม่ทันไม่ทัน
ทำรอบไม่ได้
แล้ว
นะ ซี บี อาร์ ลดราคาแสนกว่าบาทก็อาจจะตอบโจทย์ฮะคุณผ่อนเว็บเดือนเท่าไหร่
ครับ อ่าประมาณสามสี่พันนะ
อ่ะประมาณสี่พัน
เว็บ อ่าสี่พัน
อ่ะ พี ซี เอ็กซ์ ประมาณ สี่พัน แต่นี่ครับก็ผ่อนอยู่ประมาณ
ใช่
สี่พัน กว่าบาท ห้าพันบาท
ครับ
ประมาณนี้เอง
ใช่
นะก็เท่ากับว่าเฮ้ยมันไม่ได้เกินตัวจนเกินไป
ครับ
นะเปลี่ยนจากผ่อนเว็บ สี่พัน ก็ขยับ ประหยัดค่าขนมขึ้นมาอีกพันหนึ่ง
อ่าแต่ว่าในเรื่องการใช้งานมันก็เร็วขึ้นไม่เหนื่อยขับไม่เหนื่อยเขาเรียกขับไม่เหนื่อย
นะ อ่า ทีนี้ ก็ สองช้อยเลยว่า
อืม
ความอยาก
ครับ
แม่งเป็นที่มาของ ความ ความชิบหายเสมอ
ใช่ใช่ใช่ความอยาก
นะฉะนั้นถ้าอยากแล้วต้องมีความรับผิดชอบที่ดีด้วยนะฮะหรือถ้าจำเป็นต้องใช้จริงๆเลือกรถให้เหมาะกับคุณครับแล้วรถจะอยู่กับคุณนานที่สุด
ใช่ ครับ ใช่
นะฮะ
Okay.
ครับผม
วันนี้เรามา รีวิวรถเข้าใหม่ทั้งหมดหนึ่ง
ครับ
สอง สาม สี่คันนะ
สี่สี่คัน
คันแรกเลยทีเด็ดคันนี้ L เจ็ด Suzuki gsx-R พัน เอ
ครับผม
ปีสองพันสิบเจ็ด
สองพันสิบเจ็ด
หรือว่า L เจ็ดทำไมถึง
ครับ
อาร์ พัน เอ ไม่ อาร์ พันอาร์
อ่ะ
อาร์ พัน อาร์ ก็ ตัวตัวโช้ค ด้านหน้าจะเป็น sub tank
เป็น sub tank แล้ว
นะแต่ว่าตัวนี้
จะเป็น sub tank
ก็เป็น upside down แล้วก็โช้คเป็นเป็นเป็นตัวโช้คที่ไม่มี
ครับ
sub tank นะแต่มันก็สามารถปรับ
ใช่
rebound ว่า
ปรับได้ปรับได้เหมือนกัน
ปรับ rebound ด้านบนได้อยู่ดีเพราะว่าเป็นโช้คของโชว่า
ได้ ใช่
นะฮะรูปลักษณ์ ไม่ต้องบอกครับสวยนะไร้ที่ติไร้ตำหนิทุกจุดคันนี้เจ้าของมือเดียว
ครับ
กันรอยถังมีให้แล้วนี่ ที่เด็ดของคันนี้เลยฮะท่อ slip-on ไทเทเนียม
ครับ
ปลาย ซี อาร์ Red Fix แท้
แท้ๆเลยคันนี้
แท้ ขายในกลุ่มอยู่เอาสองหมื่นต้องมี
อืม
แต่ตอนนี้อยู่กับรถคันนี้แล้วนะท้ายสั้นแบบแม่เหล็ก
ครับผม ไม่ได้
อ่าท้ายสั้นแบบพับไม่ได้
ครับ
นะแล้วก็จะเป็นไฟเลี้ยวแต่ง
ไฟเลี้ยวแต่ง
นะไฟเลี้ยวแต่งเรียบร้อยแล้วยางหน้าหลังเหลือๆพร้อมใช้งานกุญแจคันนี้มีมาให้ถึงสองดอกด้วยกัน
ยางเหลือๆเลย ครับ
นะนี่สีฟ้ายังไม่ได้ถอดปลอกเลยนะครับ mark ศูนย์ mark อะไรยังอยู่ครบหมดนะส่วนกันสะบัด
ครับ
เค วาย บี คายาบ้า
อ่าคายาบ้า
กันสะบัดเดิมครับโรงงานติดรถไมล์คันนี้อยู่ที่
เดิมติดรถ
เจ็ดพันเจ็ดร้อย โล
อืม
เฮ้ย
โอ้โห
สุดยอดนะ
ใช่
เสียงนี่มันโอ้โหเล้าอารมณ์เล้าใจอ่ะ
โอ้โห อืม
โคตรดุดัน
ใช่
เล้าใจพอเราได้เบิ้ลแล้วเนี่ยรอบแม่งเริ่มมาเริ่มติดเครื่องหน้าเนอที่เริ่มดึงอยู่แล้ว
ใช่ รอบรอบแม่งไวแต่ลงช้า รอบคันนี้ของซูซูกิเนี่ย
เออ
จี เอ็ก เนี่ย รอบไวแต่ขึ้นลงช้า
นี่ รอบที่แล้วที่เราไปรีวิวอยู่ที่บางแสน
ใช่
บิดไม่ได้บิดเป็นยกบิดเป็นยก
บิดเป็นยกอย่างเดียว
รถสมรรถนะโคตรดีนะมีโหมดเขาเรียกว่า traction control
ใช่
แล้วก็มีโหมดกันล้อหน้าลอยก็มี
ล้อหน้าลอย
นะ
ครับผม
สำหรับรถสภาพดีๆแบบนี้สมรรถนะสูงๆแบบนี้เราขายต่ำกว่าราคาตลาด
อ่ะ
ตามสโลแกนราคาโจรเหมือนเดิมครับ
ครับ
สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท
สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท
แล้ววันนี้ทีเด็ดเขาเรียกว่าเป็นรถของขวัญให้เลย
ครับ อ่า
สำหรับคลิปนี้เจ้า Ducati Panigale เก้าห้าเก้า Track Evo ปี
ห้าเก้า
สองพันสิบเจ็ด
โอ้โห
นะตัวนี้ได้ของแต่งอะไรบ้าง
ครับ
ชิวหน้าแต่งมีแล้วนะอุดกระจกแบบไฟเลี้ยวในตัวมีเรียบร้อยแล้วบังโคลนหน้าคาร์บอน
ครับผม ครับ โอ้โห
นะ อ่ามีเกียร์โยงมี Spoon
ชุดเกียร์โยง ครับ
นะ
ครอบหลังเนี่ย
มี
ครอบท่อ
ครอบกุญแจคาร์บอนครอบท่อคาร์บอนบังโคลนหลังคาร์บอน
ครับ
นะตรงช่วง ram air หลังคาร์บอน
อ่ะ โอ้โห
ยางหน้าหลังเป็นยาง Pirelli สายฟ้ากึ่ง slick
ครับผม
นะฮะแล้วก็โช้คหลังนี่ก็เป็น sub tank อยู่แล้ว
เออร์ลิน ครับ
นะฮะส่วน quick shifter ก็มีมาให้อยู่แล้วเป็น quick shifter โรงงานนี่
อืม
mark กันสะบัดยังอยู่เลยเฮ้ย
ครับ
กันสะบัดเดิมโรงงาน mark ยังอยู่แล้วก็ปั๊มบนนี่ขนาดใหญ่นะ
อืม
ทำไมถึงบอกว่าเป็นรถของขวัญ
ครับ
ปกติแล้วเปิดขายเท่าไหร่
โอ้โห
สามแปดเก้า
สามแปดเก้านู่น
สามเก้าเก้า
ครับ
เอ่อ สี่แสนเก้าพัน
ใช่
รถสวยๆแต่คันนี้ก็สวยไม่แพ้กันเลย
คัน คันนี้สวยไม่แพ้ ผมบอกเลย
เราเปิดราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท
สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท
ไม่หนึ่งหมื่นสองพันโลด้วย
โอ้โห
เฮ้ย
เป็นไง
เอาเรื่องว่ะตัวนี้ท่อเทอร์มินะ เฮ้ยแม่งดุดันเร้าใจ โอ้โหแน่นอนจริงๆ
ครับ
เสียงเสริงนี่เอาเรื่องเอาราว
เอาเรื่องเอาเรื่อง
นะ เท่าไหร่นะเมื่อกี้บอกไป
สามแสนหกหมื่นเก้าพัน
เปลี่ยนเปลี่ยนราคาแล้ว
อ่ะเปลี่ยนราคา
เอาไปสามแสนเจ็ดได้ป่ะ
<laughs> โอ้ให้ให้ให้ไปบอกไปแล้วบอกไปแล้ว
เอาบอกไปแล้ว บอกไปแล้วเอาไป
ครับ
นะ ช้าหมดอดเหมือนเดิม
ใช่
เฮ้ยยอดขายเราการันตีไม่ต่ำกว่าร้อยคันต่อเดือนนะครับ
อ่ะ ครับผม
รถที่เข้ามานี่หมุนเวียนเร็วมาก
ใช่
นะไม่ได้เป็นรถที่ค้างสต็อกเลยหมุนเวียนเร็วมากจริงๆ
ครับ ไวมากครับ
นะคันต่อไปเจ้า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ ครับโครงแดงตัว limited ปี สองพันสิบหก รถยอดฮิตยอดนิยมของคนที่กำลังแบบว่าเฮ้ย
ใช่
เปลี่ยนจากรุ่นแว้น
อ่ะ
มาเป็นบิ๊กไบค์
ครับผม
นักซิ่ง
ครับ
รุ่นใหญ่มืออาชีพขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
ก็คือขี่ง่ายกับขี่ง่ายนะ
เออ
ฝ่าย Honda ของ ซี บี อาร์
เป็นตัว Sport Full Fairing
ครับ
นะของแต่งมีอะไรชิวหน้าแต่งการ์ดแฮนด์ นะบังโคลนหน้าคาร์บอนมีไฟโปรเจคเตอร์
ครับ
ล้อก็เป็นล้อสีแดงยางหน้าหลังเหลือๆนะ
โอ้โห เออในชุด
ตัวคลัตช์จากคลัตช์สายกลายเป็นคลัตช์น้ำมันเรียบร้อยแล้ว
เป็นคันน้ำมันแล้วครับผม
ทำให้อะไรรู้ไหม
อืม
นิ่มไง
นิ่ม
นิ่มไง
นิ่มแล้วโดดเลยอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ท่อเป็น Slip on Titanium ปลายเอส
ครับ
ซี Project นะบอกก็เป็นแบบบอกแบบแต่งแล้ว
ใช่บอสแตง
นะ บังโคลนหลังก็คาร์บอน
ครับ
ตัวนี้ก็ มีอะไรอ้าว
นี่
เปิดไฟเปิดไฟ
เปิดไฟเปิดไฟ มีสวิตช์ปิดเปิด
วัดโวลต์ก็มี วัดโวลต์ก็มี อ๋อนี่วัดองศาวัดองศาไม่ใช่วัดโวลต์
ครับ
เอาวะ
โอ้โหสุดจังบังจ๋า
แน่นอนจริง
อืม
คันนี้เราก็เลยเปิดราคาเราๆอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท
หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
คันสุดท้ายครับ Honda ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ
ครับผม
ตัว แอล อี ดี ปี สองพัน
สิบเจ็ด
ปี สิบเจ็ด สีแดง นะ กระจกเดิมมี
ครับ
กระจกเดิมมี ท่อเดิม คันนี้เป็นท่อเดิม เน้นเดิมๆนะ
ครับ
ไฟลงไฟเลี้ยว อุปกรณ์อะไรก็อยู่ครบ สีสัน
โอ้โหแดงฉ่ำเลยอะ
สีแดงนี่แดงฉูดฉาดฉ่ำมาก
ฉ่ำมาก
โซ่สเตอร์ใหม่ๆ ท้ายสั้นแบบไม่เหล็กพับได้มีให้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะฮะ อ่ะ คันนี้มาพร้อมกุญแจสองดอกอยู่ในปลอกเหมือนเดิมด้วยนะฮะ
ครับ อันนี้แดงฉ่ำว้าว
เออไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน โล
โอ้โหเสียงนุ่ม
เท่าไหร่นนท์ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทครับสนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์
ครับ ศูนย์หกสอง แปดสามห้า สองเจ็ดสี่สอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เขาว่ามีร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อปัญจรส
มันจะลดอีกแล้ว
เปิดเปิดติดกับบ้านส้มเลยอะ
<laughs> ว่าไปนั่งกินนี่
แดกเตี๋ยวเสร็จเขาไปซอยหมี่ต่อเลยไหม
<laughs> มีการซอยหมี่ต่อ
ไปครับ